น้องพอเรื่องตื่นเต้นค่ะ มาเบิ่งหน้าค่ะมาเบิ่งหน้าแต่ว่ามาพ้ออันนี้ค่ะเห็ดปวก เห็ดปวกค่ะเห็ดปวก เบิ่งค่ะ โอ้ยเกิดมากกับบ่เคยเห็นหรอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะนี่นี่นี่ มองเพิ่นเกิดค่ะ ห้อยค้นกับมาหาค่ะเบิ่งห้อยห้อยเพิ่นเคลียร์ เคลียร์แตกเบิด โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ มีอีกไหม นี่ค่ะ อืม ห้อยเบิ่งเบิ่งค่ะนี่แนวมากัดกิน จริงมันต้องให้ได้หักน้ำเนาะค่ะ มันสิมีรสชาติหวานนะคะท่านผู้ชมอุ้ยนี่ จะมีประโยชน์มากเป็นเห็ดเกิดธรรมชาติเนาะค่ะ มีประโยชน์หลาย มันต้องเอาเสียมไหมคะเอาเสียมมา ขุดเอาเขาบ่เขาบ่เฮ็ดจังสี่เลยค่ะเขาเอา เสียมมาขุดเอา อืมขุดลงไป ถือโพ่นปวกเลยค่ะคุณผู้ชม <coughs> อืม บ่มีผู้อ่านถือกล่องให้ อืม อืม ขุดลงไปถืออันนี้ถือ อันนี้ปวก เบิ่งค่ะ
จ้าก่อนกลับบ้านกะให้พี่น้องเบิ่งป่าเขาก่อนเนาะค่ะเนาะตั้งใจว่าสิมา เลาะนาล่ะค่ะมาพ้อเห็ดมาตื่นเต้นหลายนี่ล่ะค่ะเขาที่ปีนี้บ้านเฮาแล้งแล้งแล้งคักหลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พอมีน้ำในเฮามีสาค่ะสาของขุดสาปฏิรูปเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้น้ำได้เลี้ยงต้นพอมีชีวิตอยู่เนาะค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะถึงมื้อนี้ก็ โอ้เที่ยวสูบน้ำขอดน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ ก็พอใช้ดีอยู่ค่ะเขาก็ได้ ย้านตั้งแต่เพิ่นว่า ตุลานี่ล่ะเพิ่นว่าพายุสิมาอีกเนาะค่ะบัดนี้ย้านน้ำมาท่วมบัดนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าในคลองน่ะน้ำเต็มหมดเลย น้ำเต็มคลองหมดตึงกันเลยค่ะ แปะแปะแปะอยู่คือยังสิไหลเข้านานี่ล่ะค่ะณมื้อนี้แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะบัดนี้ก่อนสิเมียบ้านไปแกงเห็ดกินเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะนาเฮาค่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมได้แปดดอก เอาอันนี้ใส่ค่ะดอกบวบหน่วยบวบ คันเฮาไปเก็บอยู่ป่าอื่นเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้เอาข้าวสารใส่น้ำ ถ้าข้าวสารเป็นสีดำน่ะ <coughs> เป็นเห็ดมีพิษ กินบ่ได้เนาะค่ะ เห็ดหม้องเก่านั่นล่ะเนาะค่ะที่เฮาเคยไปเก็บทุกปีน่ะแต่ว่ามันสิโดนสารเคมีเขาเจ้าเอา มาทิ้งเนาะค่ะเนาะถูก สารเคมีถูก อันนี้มันก็เลยซึมเข้าไปกับดิน เห็ดเฮาบ่หลายใส่ส่ำนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้ามากินนำกันจ้าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า